แม่ มันไม่จริงใช่ไหมแม่ แม่ครับ เสร็จแล้วแม่ เดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้เลยครับ ไม่เป็นไรนะลูก เดี๋ยวมา เดี๋ยววันนี้ มันจะผ่านไปด้วยดี ที่หุบปากไปเลย ใครอยากจะคุยกับเด็กอีสานอย่างแกวะ มากเลยเฮ้ยไม่ดิครูอะไร พูดอย่างหิวจะตายอยู่แล้ว แล้วก็แม่งอะไรนะ ช่างไอ้เหี้ยกูหามากไม่แม่งลูกหรือเปล่า เขา เขาว่าผมเป็นคนอีสานนะครับ ทำไมทุกคนนิสัยไม่ดีเลย แม่เข้าใจความรู้สึกนี้ดีเลยลูก แม่ก็กำลังเจอเหมือนที่ลูกกำลังเจออยู่เหมือนกันเลย จริงเหรอแม่ แต่แม่ไม่ใช่คนอีสานนี่ แม่เกิดที่นี่ไม่ใช่หรอ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องราวของความแตกต่างระหว่างกัน มากกว่า เราจะผ่านพ้นมันไปด้วยกันนะ เราจะต้องสู้และชนะมันไปด้วยกันนะลูก โอเคไหม ผมไม่รู้อะแม่ ผมไม่รู้ว่าผมควรจะต้องทำยังไง เราจะต้องปรับตัวนะลูก มันอาจจะใช้เวลา หน่อย แต่ว่าทุกๆอย่างมันจะดีขึ้นเองนะ งั้นเหรอฮะ ทุกอย่างมันจะดีขึ้นจริงๆเหรอฮะแม่ แน่นอน เชื่อแม่สิลูก โอ้ เดี๋ยวแม่ไปอาบน้ำไปเอาน้ำมาให้ลูกดีกว่า มันอาจจะทำให้ลูกสดชื่นขึ้นได้นะ เอ้ย แม่ แม่ แม่ได้ยินผมไหม โอ้ย แม่เกิดอะไรขึ้นนะแม่ ไม่เป็นไรหรือเปล่า ไม่มีอะไรหรอกลูก แม่แค่ซุ่มซ่ามเท่านั้นเองลูก แม่ลูกไม่ได้ซุ่มซ่ามหรอก แม่เขาร่างกายไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้น แถมทำงานหนักอีกด้วย หนึ่งอาทิตย์ต่อมา บุญหยิบรองเท้าขึ้นมาใส่ ฮะ รองเท้าอีกข้าง ไปไหนอะ แล้วผมต้องทำไงอะ แล้วผมต้องทำไงอะ ช่วยผมด้วยรองเท้าผมหายครูอยู่ไหมอะ ช่วยผมด้วย รองเท้าหาย คน รองเท้าผมหายไปไหนอะ นี่ไงไอ้เจอแล้วไอ้ตัวการ นี่นี่นี่มาดูนี่ทุกคน โอ้โหมีคนกำลังหาของหายแล้ว ฮ่า ไปจริงเลยของหายแล้วมันหายเลยมันจะหาเจอยังไงหรอ <laughs> จะว่าไปกูเจอนี่หว่าเฮ้ยเอาคืนมานะ เอารถเอ้ย ฮ่าฮ่าเอาไหนบอกจะว่าเอารองเท้าคืนไม่ใช่หรอแล้วนั่งทำไมอ่ะ เราขอร้องแหละเรามีอยู่แค่คู่เดียวเองอ๋อ อย่างนั้นหรอกเหรอ <laughs> แต่มึงน่าจะต้องขอบคุณกูนะที่กูทำเพื่อมึงเลยนะเนี่ยมึงอยู่กับแม่แค่สองคนใช่ปะไม่มีพ่อใช่ แล้วใส่รองเท้าข้างเดียวมันจะเป็นอะไรไปอ่ะ <laughs> ต่อยแม่ง ต่อยไปดิฮะทำอะไรต่อยกูเหรอไอ้ย คิดว่าตัวเองไหวเหรอวะฮะมึงคิดว่าไอ้ที่แพ้อย่างมึงจะสู้กูได้หรอโดนเข้าไปดิอยากรองเท้าขึ้นใช่ปะ ไปคาบมา ฮ่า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  ต้องรีบกลับบ้านแล้ว อ่าอย่างเศร้าเลยครับคุณ แม่มาแล้ว สวัสดีครับแม่ สวัสดีครับลูก บุญ อุ๊ย บุญลูก น่าลูกโดนอะไรมาไม่ได้โดนอะไรบุญลูกลูกบอกแม่ได้นะลูกเราจะสู้ไปด้วยกันไม่ใช่เหรอลูกถ้าลูกเก็บเอาไว้คนเดียวเดี๋ยวลูกจะรู้สึกเหงาเอานะลูกและนั่นเป็นสิ่งที่แม่ไม่อยากให้ลูกให้เกิดขึ้นกับลูกแม่เลยลูกบอกแม่มาเถอะวันนี้เกิดอะไรขึ้นที่โรงเรียนเหรอลูกพวกเขา ขโมยรองเท้าผมอะพวกเขา พวกเขา ล้อผมเรื่องไม่มีพ่อด้วย แม่ผมไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วอ่ะเรากลับไปหาพ่อดีไหมแล้วเมื่อไหร่พ่อเขาจะมา มันสามปีแล้วนะแม่ แม่ขอโทษนะลูกที่ต้องทำให้ลูก มาเจออย่างนี้แต่ตอนนี้ที่นี่คือบ้านของเราแล้วนะลูกแม่ก็อยากจะให้ทุกๆอย่างมันดีขึ้นเหมือนกันนะลูกบุญลูกของแม่ จงจำไว้นะลูกในโลกใบนี้ มันมีเรื่องแย่ๆเกิดขึ้นตลอดเวลาเลย แล้วลูกก็จะต้องเจอกับมัน ทุกวันพยายามปลีกตัวออกมานะมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับตัวลูกเลยถ้าลูกไปใส่ใจมัน แล้วก็จงเป็นคนดีเข้าไว้นะลูกเพราะว่าวันหนึ่งความเป็นคนดีของเรานี่แหละที่จะช่วยเรา ให้เรากลับมายืนได้อีกครั้ง เพราะความดีคือการทอดสะพาน เพื่อมอบความรักให้กับคนอื่น แม้แต่คนที่เกลียดเรา มันต้องมีสักวันหนึ่งที่เขาเห็นสะพานนี้แล้วข้ามมาอยู่กับฝั่งเรา และแม่ก็คิดว่าตอนนี้อ่ะก็น่าจะมีสักคนในโรงเรียนลูก ที่สังเกตเห็นความดีของลูกได้ แต่เขาจะมาอยู่ฝั่งลูกเอง แม่เองเชื่ออย่างนั้นมาตลอดนะ แล้วลูกจำไว้นะ ไม่ว่าชีวิตมันจะลำบากแค่ไหน แม่จะอยู่ข้างลูกเสมอนะ แม่ อยู่ข้างลูกเสมอนะ เข้าใจไหมลูก แม่อยู่กับลูกนะ ลูกรัก แม่รู้ได้ไงฮะว่าหน้าผมมีรอยช้ำ ผมไม่ได้หันหน้าไปให้แม่เห็นเลยนะ ตอนแม่อยู่ประตู ปกติเวลาลูกทักแม่ ลูกหันมองแม่ตลอด แม่เลยรู้ หืม อะไรหรอ มีอะไรล่ะลูก เอ๊ะไอเด็กคนนี้นี่ คนนี้ เขาก็อยู่ในแก๊งที่แกล้งลูกหรือเปล่า ไม่ต้องกลัวลูก เราทำดีเข้าสู้นะลูก โอเคไหม โอเคครับ มาเร็วไปเรียนกัน บุญหยิบรองเท้าขึ้นมาใส่ บุญได้รับข้าวตังจากใครอ่ะ แม่บอกว่า ให้ใจดีกับพวกเขา โอเค โอเค ใจเย็นๆ นายทำได้บุญ นายอุตส่าห์ไปซื้อข้าวตังมาเพื่อการนี้เลยนะ ถ้าให้แล้วทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไปไหมนะ ไป ทำการแจกข้าวตังกันเถอะ เออคือ เราซื้อข้าวตังมาฝากน่ะ มีใครอยากกินไหม อ๋อ เอาอะไรกันนี่ เออคือ เราขอโทษนะเรื่องวันนั้น ที่เราพยายามจะต่อยนายอ่ะหืม ทำมาเป็นพูดดีกะกู ช่างแม่งเออแปลว่านายไม่โกรธแล้วใช่ไหม อย่างนี้เราก็เล่นกับนายได้แล้วใช่หรือเปล่า ให้เราเข้ากลุ่มด้วย อย่าเข้าใจผิดไป มึงก็ยังเป็นไอ้ขี้แพ้อยู่ดี ไม่มีใครอยากได้ไอ้ขี้แพ้มาอยู่ในกลุ่มหรอก วันนี้กูไม่มีอารมณ์อะไรกับมึงนะ ชีวิตกูตอนนี้มีแต่เรื่องแย่ๆ อืม มาคิดดูอีกที ขอสนุกหน่อยดีกว่าว่ะ เฮ้ยแพะ อยากจะเข้ากลุ่มกูชะกูมีข้อเสนออยู่กลุ่มกูได้แต่ว่ามึงต้องพิสูจน์ให้กูเห็นก่อนว่ามึงไม่ได้ขี้แพ้ ไปขโมยหนังยางจากพวกผู้หญิงแล้วเอามาให้กูฮะ มึงจะหาอะไร แต่ว่าเห็นไหม ขี้ขลาดอย่างนี้ก็ขี้ขลาดอยู่วันยังค่ำมาแล้วไป โอ้ไม่อยากเห็นหน้ามึงโอเคโอเค เดี๋ยวเราทำเดี๋ยวเราทำโอ้โหคนแพ้อยากโชว์ว่ะ ไหนทำให้กูดูดิ เราขอโทษนะ ต้องมีนี่เรามานี่เธออ้ามาแล้ว เกือบไป นี่เอาคืนมานะ โอ้ไม่ไม่อย่าเรียกว่านะสาวน้อยอันนี้เงินของฉันนะเอามาเด็กกระเทือบให้มึงเละเลย ครูคะ พวกเธอมันแย่แย่แย่นิสัยไม่ดี <laughs> โอ้รู้สึกดีขึ้นมาเลยวะโอเค กูจะให้มึงเข้ากลุ่มก็ได้ในฐานะคนรับใช้นะ <laughs> มึงจะต้องทำตามกูทุกอย่างที่กูสั่งมึงเข้าใจไหม